ควันหลงวันวาเลนไทน์นะครับ จากนี้ไปความรักของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไร พี่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับ ราศีเมษนะครับ รักจังจัง รักปังปัง รักที่สมหวัง รักได้หลายดอกนะครับ ราศีพฤษภนะครับ รักได้ของนอก รักได้ของบักใหญ่ รักมีแฮงคักนะครับ ราศีมิถุน รักทะลุจุกอก รักล้น รักมากมาย ผู้ชายคานตาม ราศีกรกฎนะครับ รักหมา รักแมว รักน้ำ รักปลา รักซากุระ รักตัวเอง เพราะบ่มีผัว ราศีสิงห์นะครับ รักมิใช่ดวงดาวที่พราวแสง ใช่ร้อนแรงดั่งแสงอาทิตย์ส่อง ร้อนแรงกับคนอื่นนะครับ รักซ้อนซ่อนเงื่อนสำหรับคนราศีสิงห์นะครับ ราศีกันนะครับ รักเขาข้างเดียวเปล่าเปลี่ยวใจ ไม่เหลือใครให้รักแล้วนะครับสำหรับราศีกัน ราศีตุลนะครับ รักนี้มีเปย์ มีผัวเปย์ ได้ทั้งดอกได้ทั้งเงินนะครับ ราศีพิจิก รักเพื่อน รักฝูง รักเพื่อน รักเพื่อนกินกันมันดีนะครับ กินเพื่อนนะครับสำหรับคนราศีพิจิกนะครับ ราศีธนูนะครับ รักเต็มเหนี่ยว รักจัดหนัก สำลักความรักเต็มที่นะครับ ความรักถือว่าสมหวังมากนะครับสำหรับคนราศีธนู ราศีมังกรนะครับ รักที่มั่นคง รักนิรันดร รักจริงจัง พร้อมแต่งนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับสำหรับคนราศีมังกร ราศีกุมนะครับ รักพร้อมๆกัน รักหลายๆคน สุดท้ายพังไม่เป็นท่าครับ ไม่ได้ใครสักคน สุดท้ายราศีมีนนะครับ รักเบื่อหน่าย รักซ้ำซาก รักรักเลิกเลิก ก็ทั้งหมด สิบสอง ราศีนะครับ คนที่ขึ้นคานขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะครับ ขอให้โชคดีครับ